เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงข่าวธรรมดา แต่กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่สะเทือนทั้ง PGMOL FA และแฟนบอลทั่วโลก เพราะเดวิด คูตเคยมีชื่อเสียงในฐานะผู้ตัดสินระดับพรีเมียร์ลีก แต่เส้นทางชีวิตกลับพลิกผันอย่างหนัก หลังมีทั้งคลิปฉาวการถูกสั่งพักงาน และล่าสุดคือการถูกดำเนินคดีอาญา สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆ ที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวที่สร้างความสั่นสะเทือนวงการฟุตบอลอังกฤษ และวงการผู้ตัดสินระดับพรีเมียร์ลีก เมื่อเดวิด คูตอดีตผู้ตัดสินชื่อดัง ต้องเผชิญคดีร้ายแรง ถูกตั้งข้อหาผลิตวิดีโอลามกอนาจารเด็กในระดับ Category A ซึ่งถือเป็นระดับที่ร้ายแรงที่สุด เดวิด คูตในวัย 43 ปี เป็นชื่อที่แฟนบอลพรีเมียร์ลีกคุ้นเคยกันดี เพราะเขาเคยลงทำหน้าที่ผู้ตัดสินในหลายเกมใหญ่ รวมถึงแมตช์สำคัญของทีมยักษ์ใหญ่ในอังกฤษ แต่เส้นทางชีวิตที่เคยรุ่งโรจน์กลับต้องสะดุดอย่างแรงในช่วงปีที่ผ่านมา เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่เขาถูก PGMOL หรือองค์กรผู้ตัดสินอาชีพของอังกฤษ ปลดออกจากตำแหน่งในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว หลังจากมีคลิปฉาวหลุดออกมา 2 เหตุการณ์ติดต่อกัน เหตุการณ์แรกคือคลิปที่เขาพูดถึงเยอร์เกน คล็อป อดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลด้วยคำหยาบคายและไม่ให้เกียรติ ส่วนอีกคลิปหนึ่งทำให้เขาดูเหมือนกำลังเสพสารต้องห้าม ซึ่งสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วสื่ออังกฤษและแฟนบอล แม้ตอนนั้นคูตจะออกมาขอโทษ พร้อมยืนยันว่าเขาอยู่ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิต แต่เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะเมื่อต้นปี 2025 ทางตำรวจนอตติงแฮมเชียร์ได้เข้ามาสืบสวนและตรวจสอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเขา ก่อนจะพบวิดีโอต้องห้ามที่ถูกจัดอยู่ในประเภท Category A และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุด Category A เป็นการจัดระดับความร้ายแรงของสื่อลามกเด็ก โดยถือว่าเป็นระดับที่ร้ายแรงที่สุด ครอบคลุมไปถึงวิดีโอที่มีการล่วงละเมิดทางเพศขั้นรุนแรง รวมถึงการข่มขืนเด็กเล็กโดยผู้ใหญ่ ดังนั้นการถูกตั้งข้อหาในระดับนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กหรือข้อกล่าวหาที่จะมองข้ามได้เลย ตำรวจยืนยันว่าเดวิด คูตถูกตั้งข้อหาเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมา และมีกำหนดขึ้นศาลที่ศาลแขวงนอตติงแฮมในวันพฤหัสบดีนี้ ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการทางกฎหมายที่เขาต้องเผชิญ หากศาลพิจารณาแล้วพบว่าเขามีความผิดจริง โทษที่รออยู่ข้างหน้าคือการจำคุกยาวนาน และชื่อเสียงที่เคยสร้างมาก็แทบจะหมดสิ้นในทันที สิ่งที่ทำให้คดีนี้สะเทือนวงการยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ การที่เดวิด คูตไม่ได้เป็นเพียงคนธรรมดา แต่เป็นอดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีก ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่ได้รับการยอมรับและมีเกียรติสูงในวงการฟุตบอลอังกฤษ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น มันจึงไม่เพียงกระทบต่อชื่อเสียงของเขาเพียงคนเดียว แต่ยังสะท้อนถึงภาพลักษณ์และมาตรฐานของวงการผู้ตัดสินในระดับประเทศอีกด้วย แม้หลายคนจะเห็นเดวิด คูตเป็นเพียงผู้ตัดสินที่มีปัญหาเรื่องพฤติกรรมและภาพลักษณ์จากคลิปฉาว แต่หากมองลึกลงไป จะพบว่าชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความกดดัน ความลับ และความทุกข์ที่ซ่อนเร้นมาอย่างยาวนาน หลังจากถูกปลดจากตำแหน่งผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีก คูตเคยออกมาเปิดใจว่า เขารู้สึกเหมือนตกอยู่ใน ความมืดมนที่สุดของชีวิต เขายอมรับว่าคลิปทั้งสองที่ถูกเผยแพร่ออกไป สร้างบาดแผลลึกในจิตใจ และทำให้เขาต้องเผชิญกับกระแสวิจารณ์อย่างรุนแรง ทั้งจากแฟนบอล สื่อมวลชน และแม้กระทั่งจากเพื่อนร่วมอาชีพเอง แต่สิ่งที่หลายคนไม่เคยรู้ก็คือ คูตต้องใช้ชีวิตอยู่กับความลับที่เก็บซ่อนไว้มานานหลายปี เขาเปิดเผยกับสื่ออังกฤษว่า แท้จริงแล้วเขาเป็นเกย์แต่ไม่กล้าเปิดเผย เพราะกลัวว่าจะถูกต่อต้านหรือดูถูกจากสังคม โดยเฉพาะในวงการฟุตบอลที่ยังมีอคติและการล้อเลียนเรื่องเพศอยู่เสมอ เขาเล่าว่าตลอดเส้นทางอาชีพผู้ตัดสิน เขาจำเป็นต้องกดเก็บอารมณ์ ไม่แสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมา เพราะคิดว่าความเป็นกลางและการปกปิดตัวเองเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ตัดสิน แต่ในความเป็นจริงแล้วการกดข่มสิ่งเหล่านี้กลับทำร้ายตัวตนและสภาพจิตใจของเขามาตลอด คูตบอกว่า การซ่อนความรู้สึกอาจเป็นคุณสมบัติที่ดีสำหรับผู้ตัดสิน แต่สำหรับการเป็นมนุษย์แล้วมันคือคุณสมบัติที่เลวร้ายที่สุด เพราะมันทำให้เขาไม่สามารถมีชีวิตอย่างแท้จริง และต้องอยู่กับความกดดันที่ไม่มีใครเข้าใจ นอกจากนี้เขายังยอมรับว่าปัญหาชีวิตส่วนตัวรวมกับความผิดพลาดในอดีตทำให้เขาหลุดเข้าสู่เส้นทางที่อันตราย และตัดสินใจผิดพลาดหลายครั้ง ทั้งการพูดจาไม่เหมาะสม การกระทำที่เสี่ยงต่อชื่อเสียง ไปจนถึงการตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดอย่างที่กำลังเผชิญในตอนนี้ แม้ว่าเขาจะออกมาขอโทษหลายครั้ง แต่ก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการพนันและการล็อบบี้นักเตะ โดยยืนยันว่าข้อกล่าวหาเหล่านั้น ไม่เป็นความจริงและใส่ร้าย อย่างไรก็ตาม ภาพลักษณ์ที่เสียหายไปแล้วทำให้เขายากที่จะกู้คืนความเชื่อมั่นจากทั้งแฟนบอลและองค์กรฟุตบอล เรื่องราวเหล่านี้จึงสะท้อนให้เห็นว่า เบื้องหลังผู้ตัดสินที่เราเห็นบนสนาม ไม่ได้มีเพียงคนที่เป่านกหวีดคุมเกม แต่ยังมีเรื่องราวชีวิตส่วนตัว ความลับ ความเจ็บปวด และปัญหาที่อาจทำให้พวกเขาเดินหลงทางได้ เช่นเดียวกับมนุษย์คนอื่นๆ กรณีของเดวิด คูตไม่ได้ส่งผลเฉพาะกับชีวิตส่วนตัวของเขาเท่านั้น แต่ยังสร้างแรงสะเทือนต่อทั้งวงการผู้ตัดสินและฟุตบอลอังกฤษโดยรวม หลายฝ่ายมองว่านี่คือหนึ่งในเรื่องอื้อฉาวที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับผู้ตัดสินระดับพรีเมียร์ลีก ฮาวเวิร์ด เว็บ อดีตผู้ตัดสินชื่อดังและปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้า PGMOL ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างตรงไปตรงมาเขาบอกว่า มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า เพราะเดวิดเคยเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวผู้ตัดสินมายาวนาน และเคยรับใช้เกมฟุตบอลด้วยความทุ่มเท แต่จากสิ่งที่เกิดขึ้น ผมคิดว่ามันยากมากจริงๆ ที่เขาจะกลับมาสู่วงการได้อีก คำพูดนี้สะท้อนชัดเจนว่าแม้เพื่อนร่วมวิชาชีพจะยังเห็นคุณค่าที่เขาเคยทำไว้ แต่เส้นทางกลับเข้าสู่สนามในฐานะผู้ตัดสินมืออาชีพนั้นแทบจะปิดตายโดยสิ้นเชิง ในด้านแฟนบอลเสียงสะท้อนก็แบ่งออกเป็นสองมุม บางคนมองว่าคูตทำผิดพลาดร้ายแรงเกินกว่าจะให้อภัย โดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวข้องกับคดี Category A ซึ่งเป็นความผิดที่สังคมแทบไม่อาจยอมรับได้ ขณะที่อีกมุมหนึ่งกลับมองว่าคูตเป็นเหยื่อของความกดดันในชีวิต และควรได้รับการช่วยเหลือด้านสุขภาพจิตมากกว่าการถูกตราหน้าว่าคือคนเลวไปตลอดชีวิต สื่ออังกฤษเองก็ให้ความสนใจอย่างมาก หลายสำนักรายงานแบบต่อเนื่อง ทั้งในเชิงข่าวอาชญากรรมและข่าวกีฬา เพราะเหตุการณ์นี้ไม่ได้เพียงทำลายชื่อเสียงของผู้ตัดสินคนหนึ่ง แต่ยังทำให้ภาพลักษณ์ของวงการผู้ตัดสินอังกฤษสั่นคลอน ว่าจะยังคงรักษามาตรฐาน ความน่าเชื่อถือ และศีลธรรมในระดับสูงได้หรือไม่ อีกทั้งยังมีคำถามที่ตามมาว่า วงการฟุตบอลมีมาตรการเพียงพอหรือไม่ในการดูแลผู้ตัดสินที่อยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล บางคนถึงกับเสนอว่า FA และ PGMOL ควรมีระบบช่วยเหลือด้านจิตวิทยาและการปรึกษาส่วนตัวให้มากกว่านี้ เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์คล้ายกันเกิดขึ้นอีกในอนาคต ท้ายที่สุด เรื่องราวของเดวิด คูตจึงไม่ได้เป็นเพียงคดีส่วนบุคคล แต่ยังเป็นสัญญาณเตือนต่อทั้งวงการ ว่าความกดดัน ความลับ และการขาดพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนในอาชีพ อาจนำไปสู่การพังทลายของชีวิตและชื่อเสียงได้อย่างไม่คาดคิด เรื่องราวของเดวิด คูตจึงกลายเป็นตัวอย่างสะท้อนว่าแม้จะเคยอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพ แต่เพียงการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือการปกปิดปัญหาในใจ ก็อาจทำให้ชีวิตพังทลายได้อย่างสิ้นเชิง แล้วทุกคนล่ะครับ คิดอย่างไรกับกรณีนี้ คุณเชื่อว่าเดวิด คูตสมควรได้รับโอกาสแก้ตัวในอนาคต หรือว่าประตูในวงการฟุตบอลได้ปิดตายสำหรับเขาไปแล้ว คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ